สวัสดีครับอยู่กับช่องต้นสนมั่งใหญ่นะครับคือ เมื่อคืนนะครับ ก็มีเหตุการณ์ของ จักรแหลนก็คือ โดนงูกัด นะครับ เพราะตอนนี้อยู่ใต้โต๊ะนะครับ คือ คางบวมเลยครับ ก็ อันนี้ก็ ตอนที่มันมานะครับแล้วไอ้น้ำลายยืดเลยครับคน เรากินยาไปสักแป๊บมันก็หายยืดเลยครับ ตอนนี้มันก็อยู่ใต้โต๊ะผมก็ไม่อยากยุ่งกับมันนะครับ ยานะครับ ย่าจริงๆใช่ไหม ย่างูอะไรนะที่มันกัดไอ้จักรแหลนอะ ไอเห่าปวกนะครับ คือไอเห่าปวกมัน จะลุกกับแม่มันนะไปกัดกัน เดี๋ยวไม่รู้ว่าแผล ที่มันโดนกัดมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นที่คางนะครับ ทุกคนมันเลื้อยมันอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมย่าตรงต้นมะกรูดอะ คนที่ย่าก็เลี้ยงหมานะครับเดี๋ยวจักรแหลนไม่เคยเดี๋ยวจักรแหลนไม่กินข้าวเลย เพราะว่ากลืนไม่ลง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงกลืนไม่ลงนะครับ ผมก็ไม่อยากยุ่งกับมันหรอก นะครับ นี่คือหลอดนะครับไม่นี่คือที่ เรียกว่ามันนะ หมูคน คือ ลูกอะ มันไม่มีบาดเจ็บไม่มีอะไรเลยแต่แม่มี ครับ คางบวมน้ำลายยืดบูบเลย ครับแล้วตอนนี้อาการแย่อยู่นะครับเป็นที่คอมันนะครับ กินข้าวไม่ได้เลยนะครับ เมื่อคืนผมก็ไปเอาข้าวให้มัน มันก็ไม่กินนะครับ ผม ไม่รู้จะทำไงแล้วครับคือมันไม่กินข้าวเลย ครับ ผมก็ไม่อยากยุ่งกับมันครับถ่ายได้นะครับ เดี๋ยว คนมาดูกันเลยเฟซนะครับ เฟซผมก็จะชื่อต้นสนมั่งใหญ่นะครับ ใครก็ไปดูก็ไปดูได้ครับใครที่มีเฟซผมแล้ว ทักอะไรได้กันหมดเลยนะครับ ผมจะลงเฟซจักรแหล่งไปนะครับผมถ่ายรูปไปให้ป้าแต่ด้วยไปลงเฟซป้าแต่ เกียงดูด้วยนะครับ เพราะว่า เกียงเขาจะดูรูปจักรแหล่งเนี้ยสงสารหมา ครับ แต่ย่าเนี่ยมันทำแบบ อำมัน เบื่อเนาะแต่แบบมันตายแน่ตายแน่ตายแน่ ย่าก็ทำให้ผมเบื่อเหมือนกัน ผมไม่อยาก เล่นกับย่าเลยผมไม่อยากรักย่าเลย แล้วก็ช่างมันนะครับมันก็เรื่องนี้กันเลยเป็นงานละ แล้วนี่ครับคือสำลีครับ สำลี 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 ครับมันคือ สำลีเองนะครับที่กินข้าว ตัวมันจะสีขาวนะครับทุกคน ไม่ได้ตัวสีดำครับ แต่ลายแม่ของมันก็จะเป็นสี ขาวดำ ครับ เหมือนบ้านเพื่อนในเกตอ่ะ แล้วทุกคนก็เห็นในเฟซใครเป็นใคร ไปที่ ทุกคนครับผมสามารถหมุนกล้องได้เลยครับแต่ผมจะหมุนให้ดู นี่นี่นี่ กับกล้องกับกล้อง คือ ก็แหละนี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยหรือเปล่า ครับ แล้วผมใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะครับแล้วก็มีอย่างนี้ นะที่ครับนี่ก็ดีนะ เมื่อวานผมไปบ้านพี่เดียมา ถ้าผมไปบ้านพี่เดีย ผมก็ต้องไปนะครับ ตอนนี้จะได้ไปหรือเปล่านะครับ จะมัวเราไปนาอยู่นั่นไหน อยากจะไปสักวันนึงสักวันสักหลายวันเลย แล้วก็จะหายีนนะครับ หายีนก็คือเพื่อนผมนะอย่าไปดราม่านะครับ ว่าผมเป็นแฟนกับฮายีนไม่ใช่ ผมเป็นเพื่อนของฮายีนเอง นาวาก็เป็นเพื่อนนะครับผม ชอบเพื่อนผู้ชายนะครับเป็นเพื่อนกัน ชอบเป็นเพื่อนแต่ไม่ใช่ชอบเป็นแฟนนะครับทุกคน ใครชอบเป็นแฟนก็มานะผมเคยมีแฟนเป็นผู้ชายไป ยอมรับ ผมก็เลิกแล้วก็คือคนป.1ตอนนี้กลายเป็นป.2แล้วผมป.3นะครับ แล้วก็เมื่อก่อนนะครับจะเป็นเด็กๆกันชื่อว่านายนะครับไอ้นายนะครับ เพื่อนผมให้หอมแก้มผมก็หอมจริงๆ แล้วก็ดราม่ากันเยอะมากครับ เป็นแฟนไงนายโอ้ยเป็นแฟนไงนายที่จริงผมไม่ได้เป็นนะครับ ผมก็แค่เล่นๆผมเป็นแฟนอะไรขนาดนั้นเลยครับ แฟนแบบ วิ่งไล่ก่อนนะครับ ถ้าครูด่าผมก็ไปทำอีกเลย ครับ เป็นความผิดของนาวานะครับ ใครจะไปดูช่องนาวาไปดูกันได้เลยครับ ชื่อว่าน่าจะเป็นชื่อปากกระปุงอย่างนี้นะครับไปใครที่รู้จักนาวานะครับ ก็ไปดูช่องเขาได้เลยนะครับเผื่อวันนี้ หน้านาวาได้ลงช่องผมหน้านาวาจะลงช่องก่อนนะครับ คือบ้านนาวาก็มีไวไฟในบ้านผมไม่มีไวไฟครับผมก็จะไปบ้าน ขาย นอนอะไร ทำไมอ่ะ
เมามึงจะมางัดไปเปล่า มึงจะไปบ้าน มันแบนแต่เลยอ่ะ
มันแตะอะไรยางหลังหรือยางหน้า อะไรอ่ะ ยางหลังหรือยางหน้า ถึงเมาไปไหน
เมา
ยางหลวง ยางหน้า นี่จักรแหลนนี่นะครับคือจักรแหลนนะครับมันอยู่นี่นะครับโอ้ ดูน้ำลายครับเป็นฟองเลยนะครับ ลองค่ะ
เดี๋ยวก็หายเอ้า
นี่ครับตอนยิงนะครับที่โดนงูกัด
เนี่ย
นี่ก็ยาครับ
พอ
เอาอย่างนี้แน่ทำไปไหน
นี่เอา
เอาวันนี้เนี่ยโดนกัด เดี๋ยวเราไปดู สาเหตุกัน มันเลื้อยไปอยู่ตรงมะกรูด นะครับ เราจะพาไปดูต้นมะกรูด นี่ครับคืออันนี้เองนะครับต้นมะกรูด น่าจะเลื้อยมาอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันเลื้อยมาตรงไหน ผมถือกล้องอยู่ โอ๊ย เอานี้สอดไป ครับ เราไป นี่ครับจักรยานปีที่แล้ว ผมลงไปนะครับ ช่องเก่าของผม ตอนเลย ยางแตกยางหน้าแตกนะครับโดนต้นหินแหลม แทง โอ้โหของตั้งกล้องมันดีๆก่อน คือ วันนี้ก็จบลงแค่นี้นะครับ ผมก็จะมาบอกทุกๆคนทุกคนนะครับ ถ้าใคร ผ่านมานะครับ ใครมีหมาบ้านตัวเองระวังไว้เลยนะครับ คือถ้าหมาตัวไหนกัดงูนะครับ ก็ปล่อยมันไป ถ้าโดนงูกัดก็คนที่เลี้ยงงูเลี้ยงอะไรนะครับ เอายามาให้เรา แล้วก็ไม่ได้เสียเงินนะครับ ผมฝากเราแค่นี้กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย